จากนั้นทรงเป็นประธานงานวันร่วมจิตเสริมพลังใจให้เยาวชนประจำปี 2551 ซึ่งจัดขึ้นเพื่อฉลอง 25 ปีแห่งการก่อตั้งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ที่ได้ก่อตั้งขึ้นในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี เมื่อปี 2525 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์และเพื่อแสดงความจงรักภักดีและกตเวทิตาคุณ โดยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นองค์ประธานก่อตั้งและองค์ประธานกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามูลนิธิได้ดำเนินการมอบทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนที่ด้อยโอกาส
นางพรรณีแก่นสุวรรณนาย
ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด
จังหวัด
ปีละกว่า 3,000 คน นอกจากนี้ทางมูลนิธิยังได้เยี่ยมเยียนดูแลความเป็นอยู่ของเยาวชนและครอบครัวเพื่อให้เยาวชนมีกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียน
นางวงพิพันธ์ วงเหรียญทอง
อันเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่เยาวชนให้มีความรู้คู่คุณธรรมเพื่อเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติสืบไป ในการนี้ได้ประทานเข็มพุ่มเพชรซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมูลนิธิแก่ภริยาผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเพิ่งรับตำแหน่งเป็นครั้งแรกในฐานะประธานอุปการะเยาวชนประจำจังหวัดและเจ้าหน้าที่มูลนิธิที่ปฏิบัติงานตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปเพื่อเป็นรางวัลชีวิตและเป็นกำลังใจที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ และประธานทุนการศึกษาแก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสที่ศึกษาอยู่ในกรุงเทพมหานครจำนวน 109 ราย ต่อจากนั้นประธานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้า